นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนและเป็นวันธงชัยนะครับ เหมาะแก่การมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้า สีเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่าเสียบโชคของวันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอประตักทอฐานดาวโททอพุทธเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราสอโบรสี สอเสือหอหีบรอชราเอาอ่างและหอนกคู่ เลขมงคลวันนี้เลข 7 เลข 5 และเลข 3 หมายเซตวันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ